จริงก็ต้องชี้แจงในลักษณะที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสเกิดได้แต่น้อยเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วแหละแต่เรื่องของ แอล คิว เดี๋ยวจะเป็นประเด็นผมชี้แจงให้ท่านผู้ว่าได้ทราบ
ก็คืออ่าฮะ
พอตรวจมันกลับมาเริ่มมีอาการที่บ้านก็เลยเข้าไปตรวจใหม่ก็บอก
อ่าฮะ
ชี้แจง
เนี่ยที่ที่เรือนจำเขาก็ทำถูกตอนนี้เขากักยี่สิบเอ็ดวัน อ่ายี่สิบเอ็ดวันเพื่อความมั่นใจยี่สิบเอ็ดวัน
ใช่ใช่มีมี มีเปอร์เซ็นต์หลุดครับ
อ่าอ่าโอเค เชิญป้องกันเชิญนะ
เจอไหมตาเจอไหม
ตาตาสวอปรอบสองนี่ผมไม่ไม่ได้ตามข้อมูลแต่ว่าแต่ว่าลักษณะของธรรมชาติของโรคนี่มันไปได้ถึงวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้าเผลอๆจะข้ามไปถึงสิบหกสิบเจ็ด
ขออนุญาตเพิ่มเติมนี้ครับนะให้ทางทางหัวหน้าส่วนและทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นมีความเข้าใจว่า ในการ ตรวจสอบของวันนี้ครับนะผลมันจะออกพรุ่งนี้พอผลออกพรุ่งนี้ก็ประมาณห้าถึงหกโมงเย็นที่มีการดื้อดึงอย่างนี้ผมก็ นำเรียนให้ท่านปลัดอาวุโสเป็นคนไปพาออกมานะครับแล้วฝากตรงนี้หนึ่งตรงนี้นิดหนึ่งว่าศูนย์อำนวยการของ
เป็นอย่างเป็นอย่างนั้นอันนี้น้องก็รายงานผมบอกว่าเออถ้าที่บ้านตอนนี้ก็ไม่มีใคร ก็สามารถที่จะกลับมากักตัวได้ถ้าให้อยู่ต่อใน แอล คิว ทำตัวเสียงเลยบอกว่าเอา ให้เขากลับมา home quarantine แต่ว่าในการ home quarantine เนี่ย ในความหมายก็ต้องมาแจ้งว่ามีไข้มีอะไรมีอาการหรือเปล่าแต่ในเรื่องการที่จะหนีไม่หนีขอให้เป็นหน้าที่ของมหาดไทยกำนันผู้ใหญ่บ้าน คือผมก็กลัวว่าก็ตอนที่จะโดดขึ้นมาจริงๆเราก็เป็นเรื่องถ้าเกิดว่าโดดโดดนี่ไม่รอดครับถ้าถ้าเกิดว่าโดดจากชั้นห้าชั้นเจ็ดโดดปุ๊บก็เรียบร้อยอะไร หมอสองก็นั่งล่างพยาบาลก็อยู่ล่างแต่ข้างบนนั้นอยู่ให้อยู่ไปคนเดียวเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ถ้าเกิดแล้วเขา
ที่รพครับสองสองเคสที่มีปัญหาครับแล้วก็ทางทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ประสานกลับมาก็มีอยู่สองเคสที่เราจะต้องส่งกลับมาผมคิดเพราะเป็นจากการสอบสวนนะครับเขาติดน้ำกระท่อมสองเคสแต่ผมก็ได้ประสานทางท่านปลัดอาวุโสตามนี้ก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราใช้วิธีการโทรศัพท์ในการวัดอุณหภูมิประมาณนี้ครับนำเรียนเพิ่มเติมครับเท่านี้ครับ
คือผมซักซ้อมหน่อยคือพื้นที่เสี่ยงเนี่ย เราโฮมคิวแบบออกคำสั่งเจ้าพนักงานท่านทำอย่างนั้นหรือเปล่า เราไม่ใช่ทำเล่นๆแล้วคือเราเราทำจริงก็คือว่าอย่างของเทศบาลนครตรังเนี่ย มาจากเครื่องบินเนี่ยพอลงเครื่องมาปุ๊บเนี่ยจะมีเจ้าที่สาธารณสุขคัดกรองอยู่แล้วก็ทำประวัติตรงนั้นอยู่ ก็จะส่งข้อมูลของคนที่เข้ามาไปที่เขตเทศบาลแล้วก็ของอำเภอไหนก็ว่าไป ทีนี้ในของเขตเทศบาลเนี่ยเขามีสาธารณสุข ของเทศบาลเขาอยู่ พอเขาได้รายชื่อข้อมูลปุ๊บเนี่ยเขาก็ส่งอสมของเขาเจ้าที่ของเขาไปดำเนินการต่อไปนะครับแต่สิ่งที่อยากจะมาพูดกับเราในวันนี้ก็คือว่าประเด็นของ ไอ้สวนปาล์มที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงทรัพย์ในที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติหกร้อยสามสิบแปดไร่เนี่ยณขณะนี้เนี่ยทราบจากข้อมูลทางทางกระทรวงทรัพย์ว่า ในหลักการเนี่ยกระทรวงทรัพย์เขาจะไม่ให้ใครมาสัมปทานแล้ว ในหลักการจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้คำถามคือว่ายังมีคนที่แอบไปเก็บเรื่องของผลปาล์มแอบไปเข้าไปในพื้นที่ของป่าสงวนนะครับ ซึ่งแต่ว่าพื้นที่เนี่ยมันเยอะพอสมควร เพราะในพื้นที่ที่เป็นประเด็นความขัดแย้งตรงนี้เนี่ย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวอยากจะให้ทางทสจกับศูนย์ป่าไม้ตรังได้พูดแนวนโยบายหน่อยเพราะว่าคือคือต้องต้องแยกว่า
ครับว่า เขามีความก้าวหน้าเรื่องนี้อย่างไรนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ที่มีปัญหาลักษณะทำนองของไอ้สวนปาล์มที่บางมะปางจะมีเนื้อที่ประมาณแสนเจ็ดหมื่นไร่นะครับทั่วประเทศ ก็เลยมีการประชุม
ก็คือ สามสิบปีย้อนหลังถึงปีห้าแปดรวมถึงปัจจุบันก็ประมาณสามสิบห้าปีแล้วนะ ตามสภาพตอนนี้ก็คือเป็นป่าสงวนแห่งชาติปกตินะครับ คือถ้าไม่มีนโยบายเร่งด่วนเรื่องการ การลดการภาระในการสนับสนุนในเรื่องปาล์มเนี่ย แนวทางเดิมก็คือถ้าถ้าเราไม่ นำมาจัดสรรก็จะมีเรื่องของป่าชุมชนซึ่งชาวบ้านจะใช้ประโยชน์ร่วมกันเพราะฉะนั้น ก็คงต้องดูประกอบกันว่านโยบายของทางรัฐบาลกับ ความเหมาะสมในพื้นที่เนี่ยมันจะมีจุดที่ที่ลงตัวตัวอย่างไรบ้าง
เออจริงๆผมอยากให้ทางทางพื้นที่เนี่ยลองลองถามความมันมีข้อมูลไหมที่ที่เราเอ่อมีชาวบ้านเสนอขอใช้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินตัวนี้ มีข้อมูลตรงนี้ไหม
ปาล์มหกร้อยแปดสิบแปดไร่นะครับ คือถ้ามันมีการลักหรืออะไรแล้วแต่ มันก็ต้องส่งไปตำรวจนะฮะเพราะตำรวจต้องเข้าดำเนินคดีสอบสวนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทาง หัวหน้าป่าไม้นะครับ ก็ขอกำลังไปช่วยนะครับไปจับกลุ่มตอนที่ผมมารับตำแหน่งก็ประมาณสามคดี นะครับ ก็นำเรียนให้ทราบ ทีนี้ก็ถ้าจะพูดถึงการแก้ไขเนี่ยผมผมไม่ก้าวล่วงนะว่าใครควรจะเป็นเจ้าภาพ หรือใครที่ควรจะรับผิดชอบนะครับ ในส่วนตำรวจเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ นะครับทีนี้มีการกระทำผิดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ หรือ การขัดแย้งเนี่ยหรือว่าชาวบ้าน ที่ไป เกี่ยวปาล์มหรือทำปาล์มนะฮะ อันนี้ก็อยากจะขอความชัดเจนด้วยนะครับว่า ทางป่าไม้เนี่ย จะมีแนวทางนะครับ จะมีหมู่สามใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดจังหวัดนั้นนะแล้วก็หมู่เจ็ดที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมก็ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานนะว่าจริงๆแล้วผมก็ลงไปดูพื้นที่นะฮะประสานทั้งท่านกำนัน
อันนี้เป็นเป็นมาตรการชั่วคราวถ้ารอนโยบายอย่างที่บอกว่าคือเดี๋ยวผมไปคุยในเชิงนโยบายกับไอ้สองคนนี้อีกทีหนึ่งทั้งทสจกับศูนย์ป่าไม้ว่าอาจจะต้องทำหนังสือหารือทางทางกระทรวงทรัพย์ไปว่าตรงเคสอย่างนี้จะทำยังไง นะรวมถึงที่ทางท่านเสนอเรื่องของจะสำรวจทีเดียวเรื่องของที่ดินทำกินเข้าโครงการคสชทีเดียวเลยก็ได้ในในเรื่องของการทำงานแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ย ขอเป็นชุดปฏิบัติการตัวนี้ก่อนที่จะมาดูแลพื้นที่ก่อนลดความขัดแย้งและการลักลอบนะเข้าไปตรงนั้นก่อน แต่ว่า
ต้องถือหน่วยศูนย์กลางหรือต้องทำการบ้าน ตอนนี้ก็คือเอาส้มส้มกินเพื่อนได้
สวัสดีครับ